จอที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับ Xpander และใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ แบบใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ DSP ใหม่ล่าสุดครับ ดีกว่าทุกรุ่นที่เคยมีมานะครับ จากร้าน TJ-CLUB ที่เดียวนะครับ อยากเห็นรูปแบบตัวจอระบบนะครับ การใช้งานนะครับ โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ มาพร้อมจอเพดานกลาง สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับภาพแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ภาพคมชัดนะครับ จอหน้าลิงก์ถึงจอกลางนะครับ ภาพคมไม่มีที่ตินะครับ ที่ร้าน TJ-CLUB แต่งรถที่เดียวนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน ที เจ ยินดีรับใช้บริการนะครับ
무너져서 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼
ขอบคุณมากครับ
작게.